อันไหน
แล่นไปคราวเดียวว่าแม่แม่แม่นโทรมาว่ามันมีอยู่แค่เจ้าเดียวเห็ดเนี่ย
ตำมันเนี่ยมันกันเนี่ย
แล้วมันเป็นเห็ด
เลือกเบิ่งอันใดงามอ่ะ
ไอ้มันเป็นเห็ดแดงสามสี่ดอกแล้วนะมีแต่เห็ดไข่เบิดเราสิเอาบอจานละห้าสิบบาท
อันนี้เท่าไหร่นี่ อ๋อ อ๋อเพิ่นอันนี้ดอกเอาจานใดล่ะแม่
อืม ยายอ้อยมาเบิ่งเห็ดอยู่ตลาดบรบือจ้ะ หน้าร้านทองอยู่ตลาดบรบือ อยู่ติดสี่แยกทางที่จะไปสารคามจ้ะ มีเห็ดไคจ้ะ แล้วก็เห็ดรวม อันนี้มันสายแล้วจ้ะ เห็ดเพิ่นเอามาแต่เช้าแล้ว เหลือแค่นี้ เห็ดปวกเบิดแล้ว เสียดายมาบ่ทันจ้ะ
เออเพราะว่าซื้อซื้อไปแล้วมันสิมีปัญหาถามว่าเอาบอ
ยายจะซื้อเห็ดไคไปจี่ตำแจ่วจ้ะ
แมนเห็ดไข่กับหมูเห็ดไข่กับหมูบาน
ด้านหน้าถนนสี่แยกทางไปสารคามจ้ะนั่น ถนนรถแล่นอยู่ด้านหน้า
เรื่องมันบ่บอกหลาย
อันนี้ก็เป็นเห็ดไคจ้ะ เห็ดไคล้วน
บอกไม่กับผลหมดพุ่นล่ะ
นี่เพิ่นขายจานละแปดสิบบาทจ้ะ
เก็บป่าทางใดนี่จ้ะ
ป้าจะตุ
จตุ
แม่อันนี้เห็ดจานเท่าไหร่นะ
ห้าสิบ เห็ดไคหรือเห็ดรวมเนาะ
อันอันนี้เห็ดไข่ตินะ
อันนี้ก็เป็นผลไม้ป่าจ้ะ บักผีพวน ยายก็บ่เคยกินคือกันจ้ะ จะลองซื้อไปกินจักถุงหนึ่งจ้ะ ถุงละยี่สิบบาทจ้ะ ยายก็กลับมาจากตลาดแล้วจ้ะ เอาเห็ดผึ้งไว้ก่อน
บักผีพวนกับเห็ดไคจ้า เห็ดไคก็จะเอามาจี่ตำแจ่ว กินกับข้าวเหนียวแซ่บ
เราก็ได้เห็ดมาแล้วจ้า เสร็จแล้วก็มาย่างจ้า เอาเห็ดไคมาย่าง ยังบ่ทันได้ล้างเลยจ้า พี่สาวบอกว่าต้องย่างเห็ดไคก่อนจ้า ย่างสุกแล้วค่อยเอามาล้าง เห็ดเราจะได้บ่เละจ้า ย่างสุกก่อน แต่กลิ่นก็ยังอยู่คือเก่าจ้า กลิ่นเห็ดไคจะหอม ย่างเห็ดไคเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วก็เอาพริกมาย่างต่อจ้า พริกอันนี้ก็จะบ่เผ็ดเด้อจ้า แต่ความเผ็ดก็แล้วแต่ชอบของแต่ละคนจ้า พริกเขียวนี่ก็จะบ่เผ็ดมากเกินไปจ้า ก็เผ็ดอยู่แต่ว่าบ่เผ็ดหลายจ้า เราก็ย่างพริกให้สุกทั่วกันทั้งสองด้านจ้า ย่างพริกสุกเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราจะมาตำแจ่วเห็ดไคกันเลยจ้า เอาพริกใส่ครกลงไป เสร็จแล้วก็ใส่เกลือกับชูรสจ้า จะได้ตำละเอียดง่าย เสร็จแล้วก็ตำจนกว่าว่าให้พริกแหลกละเอียดจ้า ตำแจ่วเห็ดไคนี่เราจะบ่ใส่หอมกระเทียมเด้อจ้า เราจะเอากลิ่นเห็ดไค เครื่องปรุงก็มีแค่น้ำปลาร้า ชูรสกับเกลือเท่านั้นจ้า เฮ็ดง่ายง่ายแบบบ้านบ้าน จะเอากลิ่นหอมจากเห็ดไคจ้า บ่ได้ใส่ผักอย่างอื่นจ้า เดี๋ยวมันจะไปกลบกลิ่นเห็ดไคเบิด ตำพริกก็ละเอียดประมาณนี้พอแล้วจ้า เสร็จแล้วก็เอาเห็ดไคที่เราเตรียมไว้ลงใส่เลย ลงใส่เทิงดอกจั่งซี้เลยจ้า เสร็จแล้วก็ตำ เสร็จแล้วก็ตำจนกว่าว่าให้เห็ดไคแหลกละเอียดเข้ากันกับพริกจ้า ตำไปเรื่อยเรื่อย กลิ่นเห็ดไคก็ออกมาจ้า กลิ่นหอมเลยจ้า หอมกลิ่นเห็ดไค เพราะว่าเห็ดไคมีกลิ่นหอมในตัวอยู่แล้วจ้า เราก็จะตำจนกว่าว่าให้เห็ดไคแหลกละเอียดเข้ากันกับพริก ตำไปเรื่อยเรื่อย กลิ่นหอมของเห็ดไคก็ออกมาจ้า กลิ่นอย่างหอมเลยจ้า บางคนอาจจะบ่มักกลิ่นหอมของเห็ดไคก็แล้วแต่แต่ละคนก็มักบ่คือกันจ้า แต่ยายอ้อยมักกลิ่นเห็ดไคจ้า มันหอมดี เราก็ตำเห็ดไคเริ่มแหลกละเอียดเข้ากันดีแล้ว เสร็จแล้วเราจะมาปรุงรสชาติตำแจ่วเห็ดไคกันจ้า ใส่น้ำปลาร้าลงไป เสร็จแล้วก็ตำคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจ้า ตำส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เสร็จแล้วเราจะมาชิมรสชาติเบิ่งจ้า รสชาติได้แล้ว แซ่บแล้วจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ตำแจ่วเห็ดไค ตำแจ่วเห็ดไคเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาตักใส่ถ้วยกินกันเลย ตำแจ่วเห็ดไคเป็นเมนูที่เฮ็ดง่าย เครื่องปรุงก็บ่หลาย เป็นอาหารแบบบ้านบ้าน เห็ดไคเป็นอาหารตามฤดูกาล ได้กินตำแจ่วเห็ดไคครั้งแรกของปีจ้า ตำแจ่วเห็ดไคก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ตำแจ่วเห็ดไคกินคู่กับผักสด กินกับข้าวเหนียวร้อนร้อนแซ่บจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าที่เข้ามารับชม